ตอนที่ 1 มีมนุษย์อยู่กลุ่มหนึ่งกำลังหาวิธีช่วยพวกคาเมล่าแมน แล้วเขาได้ปล่อยพลังงานบางอย่าง แล้วก็จะมีมนุษย์ลงไป แล้วตอนนี้ทีวีแมนเหมือนจะจนมุม แล้วมิวแทนสกิบิดี้ทอยเล็ตก็โดนลำแสงนี้เข้าเต็มๆจนมือขาด ทีนี้พวกมันก็ได้หยิบหัวใจของจีแมนมาได้ แล้วทีนี้คาเมล่าแมนก็ซูมขึ้นบนฟ้าว่ามีอะไรอยู่ แล้วทีนี้ สปิกทีวีแมนได้ชี้นิ้วไปหาตัว แล้วทีนี้ทีวีแมนอีกตัวหนึ่งหยิบมีดเตรียมจ้วงสกิบิดี้ทอยเล็ต สกิบิดี้ทอยเล็ตตัวนี้ได้ยิงกระสุนของไททันทีวีแมนอัปเกรด แล้วทีนี้ทีวีแมนตัวหนึ่งก็ชูนิ้วโป้ง ทีนี้ทีวีแมนที่ถูกควบคุมก็ได้ยิงลำแสงออกจากนิ้วโดนไททันทีวีแมนแล้วก็ตัวอีกตัวหนึ่งเหมือนกัน แล้วทีนี้ไททันคาเมล่าแมนได้มาปาดอาวุธ แล้วสปีกเกอร์แมนตัวนี้มันจะโดนฆ่า แล้วทีนี้มีกระสุนบางอย่างจะมายิงโดนปู่วิทย์ ทีนี้เดี๋ยวสปีกเกอร์แมนก็จะโดนควบคุม ทีนี้ลาสคอกแมน ดับเบิลลาสคอกแมนได้โดนจัดการลง แล้วทีนี้มีคนส่งอะไรมาให้ มีคนอยู่สองคนอยู่ด้านใน นี่ทีวีแมนก็ได้เห็นปรสิตสกิบิดี้ทอยเล็ต แล้วก็ได้เห็นกำแพงระเบิด แล้วก็มีแสงเลเซอร์ออกมาจากกำแพง ทีนี้ปู่วิทย์ได้ทำการช่วยฆ่าลาสคอกแมน แล้วทีนี้ทีวีแมนตัวหนึ่งชูนิ้วโป้งแล้วก็ยิงลำแสงออกจากนิ้ว เขาคือใครก็ทุกคนก็ยังไม่รู้ แล้วทีนี้ทีวีแมนที่มาเห็นก็ชูนิ้วโป้ง ภาพสปอย